อี พี นี้จะพาทุกท่านมาพบกับรถครอบครัวจากค่าย Honda นะครับ นั่นคือเจ้า Honda Dream ร้อยนะฮะ หรือบางคนจะเรียกเป็น Dream Excel Dream New ร้อยก็สุดแท้แต่จะเรียกครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ Dream Excel ร้อยนะครับ หรือว่า Dream New ร้อย หรือบางคนจะเรียกเป็นท้ายมน ก็สุดแท้แต่จะเรียกครับ ผลิตขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะฮะ เป็นรถครอบครัวที่น่าขับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ฮิตตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงปัจจุบันก็ว่าได้นะฮะ มีรูปทรงที่น่าขับครับ ใช้ดีครับ เครื่องทนแถมประหยัดน้ำมันด้วยครับ ฮิตตลอดกาลเลยครับ ก็มีหลาย generation นะครับ ตั้งแต่ Dream คุรุสภา Dream New ครับ รุ่นนี้แล้วก็เป็น Dream Excel ร้อย จะมีลักษณะเสื้อสูบที่เป็นอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็ไปจนถึง Dream ร้อยยี่สิบห้านะฮะ แล้วก็ล่าสุดมาเป็น Dream ร้อยสิบ ไอ หรือว่า Super Cub นะฮะ ก็แล้วแต่ชื่อจะเรียก ก็ผลิตออกมาอย่างยาวนานครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นนี้ก็จะฮิตวัยรุ่นนิยมแต่งครับ ในส่วนของระบบเบรกหน้านะฮะ จะเป็นแบบดรัมเบรกนะฮะ ก็ส่วนใหญ่แล้ว Dream นะฮะ จะเป็นดรัมเบรกนะฮะ ผลิตออกมาทุกคันจะเป็นดรัมเบรกหมด ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันนะฮะ จะไม่ใช่ดิสเบรกนะฮะ ถ้าเห็นคันไหนเป็นดิสเบรกแสดงว่าคันนั้นมีการแปลงโช้คหรือว่าดุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เอกลักษณ์ครับผม นั่นคือดรัมหน้านะฮะ โดยส่วนตัวผมก็จะชอบเบรกดรัมหน้านะ เพราะว่าเวลาเบรกให้ความนุ่มนวลดีครับ แต่ถ้าเป็นดิสเบรกนี่บางคนอาจจะไม่ชำนาญครับ บีบแรงไปก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ล้มได้ก็แล้วแต่เลือกครับ ก็คันนี้ก็มาพร้อมกับโลน้ำเงินครับ ขอบ สิบเจ็ด หนึ่งจุดสี่ ครับ ก็ยางหน้าก็เป็นไซส์เดิมนะฮะ ก็ยังคงเป็นไซส์เดิมอยู่ ยางหน้าคันนี้นะครับ จะเป็นไซส์ สองสองห้า นะครับ ขอบ สิบเจ็ด หรือว่า หกสิบทับร้อยนะฮะ เป็นยางหน้าลายเวฟร้อยนะฮะ ก็สวยงามครับ ใส่แล้ว เป็นยางอีกลายหนึ่งที่ฮิตตลอดกาลครับ ใส่แล้วมันก็ดูแมทกันดีเข้ากันดีครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้เบรกหน้าจะยังไม่มีนะ เพราะว่าเจ้าของกำลังเก็บงานอยู่ครับ ก็จะยังขาดในส่วนของมือลิงเบรกแล้วก็ในส่วนของสายเบรกนะฮะ จะยังไม่มีครับ แล้วก็สายไมค์ สายไมค์หน้านะครับ แล้วก็คันนี้มาในรูปแบบของการสานซี่ลวดแบบ standard เดิมๆนะฮะ จะยังไม่มีการสานถี่แต่อย่างใดนะฮะ ก็สวยงามครับ ในส่วนของสเตอร์หน้าคันนี้นะครับ เจ้าของเขาบอกว่าเขาใส่สเตอร์หน้าเบอร์สิบสี่นะฮะ แล้วก็สเตอร์ด้านหลังจะเป็นสามสิบหกฟันนะฮะ ก็โซ่ก็สี่สองแปดนะฮะ พระอาทิตย์นะฮะ แต่ไม่ใช่โซ่เลสนะฮะ ก็เป็นโซ่ที่ใช้เบอร์ standard โรงงานอยู่ครับ มาพร้อมกับโช้คหลังแก๊สของยี่ห้อ โอ เค ดี นะฮะ แล้วก็ล้อหลังก็เป็นล้อน้ำเงินนะครับ หนึ่งจุดสี่ ครับ ซี่ลวดชุบครับ ส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะฮะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Honda Dream ร้อยนะฮะ แบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะ ผ่านครีบ สี่ สปีดนะฮะ หรือ สี่ เกียร์ ไม่มีคลัตช์นะฮะ เป็นคลัตช์เท้าธรรมดาครับ ผมได้ทำการถามเจ้าของแล้วนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าไม่ได้มีการยัดหรือหมกอะไรแต่อย่างใดฮะ เป็นลูกสูบในไซส์นะฮะ standard ครับผม และก็ไม่ได้มีการยืดชักแต่อย่างใดฮะ จะเป็นก้านเดิมนะฮะ ไม่มีแฝงไม่มีหมกครับผม คาบูก็ยังเป็นคาบูเดิมครับ แล้วก็ใส่ปากแต่ของคาบูเดิมนะฮะ บิดมันๆครับ แช่ให้ตายก็ไม่พังครับ ยกเว้นน้ำมันเครื่องแห้งครับ พังอย่างเดียวครับ ในส่วนของเรือนไมล์นะ ก็จะเป็นของเดิมนะฮะ ก็ดูจากเข็มไมล์และเข็มน้ำมันนะ ยังเป็นของเดิมๆนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนกระจกครอบเรือนไมล์นะฮะ ก็จะเพราะว่าอันเก่านี่อาจจะตากแดดนานครับ มีลักษณะที่ไม่ชัดฝ้าครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็เอี่ยมตาดีครับ แล้วก็มาพร้อมกับประกับคันเร่งนะฮะ สีเหลืองสวยงามครับ โดดเด่น ประกับทดครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นเบาะแบบเดิมๆนะฮะ ไม่ได้มีการปาดแต่อย่างใดครับ เป็นของเดิมๆครับ นั่งไม่เจ็บดากครับ ส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะใช้เป็นหน้าไฟเดิมนะฮะ หลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟหรี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ ก็ยังใช้เป็นของเดิมโรงงานอยู่ครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้มีการประกอบนะ เพราะว่ายังเจ้าของได้ทำการเก็บงานอยู่นะฮะ แล้วก็ได้ทำการใส่ตะกร้าหน้าใหม่ครับ ส่วนมือเบรกยังเป็นมือเบรกดัมเดิมๆโรงงานนะฮะ ในส่วนบาร์ท้ายนะครับ จะเป็นของเดิมนะครับ เหนียวเหนียวครับผมครับ แข็งแรงครับ ชุบโครเมียม สวยงามครับ แล้วก็โช้คหลังก็โช้คแก๊สนะครับ โอเคดี นิ่มนวลครับ สวยงามสีแสบตาเลยครับ ในส่วนของท่อไอเสียนะครับ คันนี้จะใส่เป็นท่อไอเสียแบบผ่าหมกนะฮะ เป็นทรงเวฟร้อยยี่สิบห้านะ แต่เป็นคอเวฟร้อยนะ หรือว่าดีมร้อย เป็นคอสแตนเลสนะฮะ มาพร้อมกับที่บังความร้อนนะครับ สีไทเทเนียมครับ แล้วก็น็อตพอสซาลาเปาครับ สีน้ำเงิน สวยงามครับ เสียงเพราะๆในส่วนของแข้งเครื่องด้านขวานะครับ ก็ยังเป็นสีเดิมๆโรงงานครับ ไม่ได้มีการทำสีแต่อย่างใด เป็นสีเดิมๆดิบๆ มีแต่เจ้าของได้ทำการทำสีตรงในส่วนของเสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบนะฮะ เป็นสีบอลสีแดงครับ เล่นสีนิดนึงครับ แล้วก็ใส่ตัวปรับคาบูนะครับ สามร้อยหกสิบ องศามาครับตรงนี้ ตรงคอรีดนี่นะฮะ ก็โดยรวมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแผ่นชาร์จนะฮะ ชาร์จไฟเข้าหม้อแบตเตอรี่ครับ ก็ได้ทำการถามเจ้าของแล้วนะครับ ว่าไม่ได้มีการใส่กล่องแต่งกล่องจูนแต่อย่างใดครับ เป็นของเดิมๆโรงงานทั้งสิ้นครับ ก็เครื่องเดิมๆดิบๆนะครับ สวยงาม แช่มันๆครับ ของสติกเกอร์ลายดรีมนะฮะ เจ้าของได้ทำการเก็บงานใหม่ครับ แปะใหม่ ก็แจ่มดีครับ แล้วก็คันนี้ยังขาดในส่วนของฝากระเป๋าข้างนะฮะ ซึ่งเจ้าของกำลังเช็คระบบไฟไล่ระบบไฟกันอยู่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของบังลมครับ รู้สึกว่าบังลมจะมีสองตัวนะฮะ รุ่นนี้จะเป็นบังลมสีขาวกับบังลมสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ซึ่งคันนี้บังลมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นั่นคือสีดำครับ จบไปนะครับกับเจ้า Dream New ร้อยหรือว่า Dream Excel ร้อยนะ ก็เดี๋ยว อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ